น้องบรรณวัฒน์นะครับก็เป็นคนไข้ผู้ชายครับอุบัติเหตุมาล้มแล้วก็มีไหล่ซ้ายหลุดครับผมมีเรื่องของหมอนรองนะครับด้านหน้าของเอ็นหมุนหัวไหล่เนี่ยฉีกขาดขนาดใหญ่แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะขยับแล้วก็กลับไปเล่นกีฬาแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติอะครับตอนที่ไหล่หลุดมาครั้งจากอุบัติเหตุเนี่ยเขาพยายามที่จะรักษาแบบประคับประคองหรือว่า conservative และกินยากายภาพและ ก็ยังมีปวดเจ็บเยอะขยับได้ไม่สุดครับผม
ตัดสินใจที่จะผ่าตัดครับ
ตอนแรกก็ปรึกษาก็เล่าเรื่องไลฟ์สไตล์ให้หมอฟัง คือมันไม่กระทบเรื่องการทำงานครับ เพราะผมทำงานออฟฟิศแต่ว่า มันกระทบตรงที่ว่าผม ไม่สามารถออกกำลังกายได้ เช่นต่อยมวยเอยอะไรเงี้ยครับ ซึ่งหมอเขาก็แนะนำให้ผ่าตัดเร็วที่สุดนะครับผม ถ้าอยากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้
ในเรื่องของผ่าตัดส่องกล้องนะครับก็จะฟื้นตัวไวมากนะครับนอนโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1-2วันเพื่อดูเรื่องการปวดเจ็บนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะกลับบ้านได้นะครับผม หลังจากกลับบ้านเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดูแลเรื่องแผลในช่วง2สัปดาห์แรกให้ดีนะครับแผลก็จะสมานและเราก็แนะนำนะครับให้ใส่สลิงนะครับเพื่อป้องกันหมอนรองเนี่ยที่ฉีกขาดให้สมานเนี่ยเป็นเวลา4-6สัปดาห์หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำกายภาพเพื่อฟื้นฟูพิสัยข้อปกติแล้วพิสัยข้อก็จะกลับมาปกติที่3เดือนนะครับแล้วก็กลับไปเล่นกีฬาหนักๆเนี่ยได้ช่วงนี้นะครับ3-6เดือนนะครับแล้วแต่คนว่าอาการเป็นอย่างไรครับผม
ผมก็ไม่คิดว่าเฮ้ยไหล่มันจะหายได้เร็วขนาดนี้ เพราะว่าตอนแรกก็ทำใจว่าน่าจะ6เดือนอะไรอย่างงี้แต่นี่เพิ่งเข้าได้เดือนที่2ก็รู้สึกเหมือนหายแล้วกายภาพร่วมทำท่ากายภาพที่คุณหมอแนะนำครับวันละประมาณ 2-3 เซตอย่างงี้ต่อท่าแล้วก็แค่นั้นครับผม
น้องปัณวัฒน์นะครับเองก็คือเขาอยากกลับไปต่อยมวยครับซึ่งน้องปัณวัฒน์เองเนี่ยก็เป็นผู้ป่วยที่ให้ความร่วมมืออย่างดีมากเลยนะครับดูแลแผลได้ดีนะครับใส่สลิงดีมาตลอดเมื่อติดตามที่2สัปดาห์แผลดีนะครับ1เดือนอาการดีเรื่องปวดเจ็บไม่มีแล้วก็สามารถที่จะ off สลิงหรือว่าพยุงแขนเนี่ยสามารถออกได้ปัจจุบันเนี่ยน้องเขาก็สามารถที่จะมีพิสัยข้อที่ปกติยกได้หมดเลยนะครับผม test ดูเรื่องความแข็งแรงความมั่นคงนะครับของหัวไหล่กลับมาปกติแล้วก็เลยอนุญาตให้น้องเนี่ยสามารถกลับไปเล่นกีฬาได้นะครับสำหรับกีฬาชกมวยเลยเนี่ยถ้าเกิดปะทะหรือแข่งตอนนี้ยังไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดเขากลับไปซ้อมชกเบาๆนะครับหรือว่าเริ่มที่จะมีออกกำลังกายนะครับก็สามารถกลับไปเล่นได้แล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดเขาอยากจะไปชกมวยเต็มที่เนี่ยช่วงเวลา4-6เดือนก็อาจจะสามารถกลับไปเล่นกีฬาได้อย่างเต็มที่ครับ